สวัสดีค่ะ Yoga Namaste ค่ะ พบกับครูเจี๊ยบอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะในท่ายืดเหยียดนะคะ stretching นะคะ เราจะเน้นในเรื่องของ เส้นใต้ขาหรือว่า hamstring ของเรานะคะ ก็จะมายืดเหยียดนะคะ วันนี้เราจะฝึกกันโดยการใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ในการฝึกโยคะในวันนี้เนาะ วันนี้เราจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นบล็อกแล้วก็ เชือกนะคะ มากันเลยนะคะ หายใจนะคะ ผ่อนคลาย หายใจเข้ากด เราจะเริ่มในท่ายืนก่อนนะคะ กดเท้านะคะ วางเท้าให้ตรงกับช่วงสะโพกนะคะ หายใจ พุ่งปลายนิ้วเท้าไปด้านหน้าให้สุดนะคะ มีแรงกดที่เท้าดึงขึ้นมาที่สะโพกหายใจ เกร็งที่หน้าท้อง แขม่วท้องให้ลึก หายใจเข้ายกหัวไหล่ หายใจออกผลักหัวไหล่ไปด้านหลัง คลายโดดดึงลงนะคะ กดหัวไหล่ให้ห่างจากใบหูหายใจเข้านะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกกระจายน้ำหนักเท้า หายใจเข้าวาดมือขึ้นให้สุดแขน กางนิ้วมือให้กว้าง ผลักสะโพกไปด้านหลังให้สุด วางมือเป็น fingertip ไปด้านหน้าให้สุด นะคะ ใช้บล็อกช่วยนะคะ ในกรณีที่เรารู้สึกตึงมากๆ หายใจเข้าลึกๆ ยืดอกค่ะ แขม่วท้องไว้ หายใจออกนะคะ กดศอก กดศอก ลง นะคะ ลง ค่อยๆ ทิ้ง กดหน้าอกลงให้ต่ำๆนะคะ กดเท้านะคะ ยกลำตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยๆยืดลำคอให้ยาว กด หัวแม่เท้าทั้งสองข้าง นะคะ แล้วค่อยๆทิ้งศีรษะลงเบาๆ ค้างอยู่ตรงนี้ หายใจ จะรู้สึกตึงบริเวณ Hamstring นะคะ สองข้างเลย หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องยืดอก หายใจออก หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ยกหัวไหล่ ผลักไปด้านหลัง ค่อยๆคลายนะคะ ครูจะหันไปทางด้านนี้ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ นะคะ ใช้บล็อกในการ support นะคะ หายใจเข้ามีแรงดึงขึ้นที่สะโพก หายใจ หายใจเข้าแขม่วท้อง ส่งมือขึ้นให้สุด นะคะ หายใจออกผลักสะโพกไปด้านหลัง นะคะ ผลักสะโพกไปด้านหลัง วางมือไว้ที่บล็อกนะคะ ยืดอก หายใจเข้าลึกๆกดเท้าหายใจออกค่อยๆกดศอก เขมวท้องไว้นะคะค่อยๆกดศอกกดศอกแล้วยืดอกลงไปหาพื้นเยอะๆนะคะ ในกรณีที่เรารู้สึกตึงมากๆให้เรางอเข่า งอเข่าแล้วสังเกตว่าหน้าขากับหน้าท้องหน้าอก ชิดติดกันอยู่ในท่านี้ได้นะคะค่อยๆยืดหน้าอกลง ทิ้งศีรษะลงในกรณีที่เราตึงมากๆนะคะอยู่ในท่านี้ หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้น ยืด สุด ขมวท้องยืดอก ขมวท้องลง นะคะหลังไม่แอนยืดอก หายใจออก หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นยกหัวไหล่ขึ้นด้วยค่ะ บีบสะบัก ดึงแนวสะบักลงไปที่สะโพกแล้วค่อยๆคลาย อีกครั้งหนึ่งยืดอีกครั้งนะคะหายใจเข้าส่งมือไปด้านหน้าเลยทีนี้ ตรงนี้นะคะหายใจเข้าลึกๆยืดพุ่งปลายนิ้วมือขึ้น ตอนนี้ตรงนี้ให้เราดึงตั้งแต่เท้านะคะยืดขึ้นไปถึงปลายนิ้วมือ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ขมวหน้าท้องผลักสะโพก ส่งมือไปด้านหน้ากางมือกว้างๆผลักสะโพกไปด้านหลังให้สุดยืด ลำตัวจะโยกมาข้างหน้าเล็กน้อยกดที่หัวแม่เท้าย้ำลงไปกับพื้นส่งมือไปให้สุดนะคะค้างตรงนี้กางนิ้วมือให้กว้างยืดให้สุดตามองที่ปลายนิ้วมือค่ะ โฟกัสที่ลมหายใจหายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้า หายใจออกลดมือลง นะคะเห็นไหมสะโพกอยู่ที่เดิมนะคะลดมือลง วางหายใจเข้าลึกๆหายใจออก ค่อยๆกดหน้าอกลง อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้นะคะตึงมากงอเข่าเหมือนครูโอเคแล้วค่อยๆกดหน้าอกลงให้ต่ำทิ้งศีรษะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น flat back ยืดขมวท้องไว้ หายใจออก หายใจเข้า ยกหัวไหล่นะ ผลักหัวไหล่ไปด้านหลังบีบสะบักดึงแนวสะบักลงไปที่สะโพกขมวท้องหลังก้นไม่แอน ค่อยๆดึงขึ้นมาโอเคนะคะผ่อนคลายปลายนิ้วมือนิ้วเท้า กางเท้าให้กว้างกว่าช่วงสะโพกเล็กน้อยให้กว้างเท่ากับขอบเสื่อเลยอะเห็นไหมนะคะให้กว้างเท่ากับขอบเสื่อยกหัวไหล่หายใจเข้าลึกๆขมวหน้าท้องให้สุดประสานมือไว้ด้านหลัง ใครอยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่สันมือชิดติดกันได้เอาสันมือชิดติดกันนะคะ ค่อยๆดึงไปด้านหลังให้สุด หายใจเข้าลึกๆ บีบสะบัก สันมือชิดติดกันไม่ไหวอยู่ตรงนี้ หรือใช้เชือก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผลักสะโพกไปด้านหลัง ยืดอก ยืดอกไว้ค่ะ ยืดอกตามองตรง กดอกลง นะคะ ข้อพับสะโพกทำงาน ไม่ไหวอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าไหวไปต่อได้ไปต่อ ค่อยๆไปต่อ นะคะ ทิ้งศีรษะลงเบาๆ นี่นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าลึกๆ ค้างไว้ตรงนี้ค่ะ กดย้ำหัวแม่เท้าทั้งสองข้าง หายใจ เกร็งหน้าท้องค่อยๆยกลำตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออก โอเค เก่งมากนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้เราจะกลับมาที่ท่านั่งนะคะ เราก็จะนั่งลงไปกับพื้น นะคะ นั่งลงไปกับพื้นนะคะ กด สะโพกโกยเนื้อก้นขึ้นมา กดสะโพกนะคะ ต่อไปเราจะฉีกขากันนะคะ เหยียดนะคะ เหยียดเท้า ใครอยู่ตรงนี้ได้ก็จะอยู่ในแนวที่ตัวเองรู้สึกว่าเราโอเค เราสบายนะคะ ส่วนคนที่สามารถไปต่อได้เราก็ แยก หมุนเชิงกรานลงข้างล่างนะ กด ข้อพับสะโพก กระดกปลายเท้าขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้บล็อก นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้บล็อกในกรณีที่มันตึงมากๆ เห็นไหมคะ ขอบข้อพับสะโพกมีแรงกดลงไป สะโพกกดติดไปกับพื้นแล้ว ส้นเท้ากดนะคะ ส้นเท้าสองข้างกดนะ ปลายเท้าเฟล็กเข้ามาหาร่างกายของเรา เขมวท้องไว้ลึกๆ ล็อกไว้ดีๆ เมื่อไหร่ที่สติหลุดมันก็จะอ่อนปวกเปียกไปหมดเลย แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกตัวว่าเฮ้ยต้องดึงนะ ก็ค่อยๆดึง ดึงท้องเข้าไปลึกๆ เหมือนเขมวเคลื่อนกันหายใจไว้ข้างด้านบน กระบังลมเราจะขยายพองขึ้นนะคะ หายใจอยู่ตรงนี้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว นะคะ ไปวอร์มกันก่อน หายใจเข้าวาดมือขึ้น เขมวท้อง หายใจออก หายใจเข้า ผลักมือ หายใจออก เหยียดไปให้สุด ยืด นะคะ กดส้นเท้าหายใจเข้าลิ้นร่างกายไปทางด้านซ้ายนิดนึง โอเค ยืดให้สุด มือไม่หลุดนะคะ ยืด หายใจกลับมาหายใจเข้ายืด หายใจออกพับ ยืด วอร์มค่ะ วอร์มนี้วอร์มก่อนนะ คลายปลายนิ้วมือนิ้วเท้าลงไป มือขวาวางไว้เหยียดให้สุดเหยียดแขนให้สุดกดหัวไหล่ให้ห่างไม่ห่อไหล่กดลงให้ห่างจากใบหูส่งมือซ้ายขึ้นหายใจเข้าลึก หายใจออกพับจากข้อพับสะโพกด้านซ้ายตรงนี้นะคะค่อยๆลิ่นร่างกายพุ่งไปนิ้วมือเหยียดขึ้นไปแนวเดียวกับศีรษะ ยืดให้สุดเพื่อที่จะยืดสีข้างด้านขวาให้หมดยืดพุ่งไปให้สุดหายใจ นะคะใครสามารถไปต่อได้มือจับไปที่ขอบเท้าแล้วก็ยืดกดส้นเท้าขวายืดไปให้สุด ไป ดูแนวตัวเองดูแนวร่างกายตัวเองด้วยนะคะว่าเราไปถึงได้ขนาดไหนเราจะอยู่ตรงนี้นะคะบางท่านสามารถจับเท้าได้นะคะอยู่ที่ระเบียบร่างกายของแต่ละคนยืดไปต่อได้หมุนขอหมุนใบหน้ามองที่ใต้ท้องแขนของตัวเองนิดนึง หายใจค่ะ เกร็งหน้าท้องนะเกร็งหน้าท้อง ดึงขึ้นมาช้าๆช้าๆโอเคขึ้นมาแล้วนะคะอย่ารีรอวางมือไว้ที่ หน้าแข้งนะคะมีแรงดึงกดหัวไหล่ลงนะ วางไว้ส่งมือซ้ายขึ้นยืด หายใจแขมวท้องไว้กดหัวไหล่หัวไหล่หลุดขึ้นไปแล้วกดหัวไหล่ลงเล็กน้อยโอเคหายใจเข้าลึกๆหายใจออกพับจากข้อพับสะโพกด้านขวาไปให้สุด ไปให้สุดแขนนะคะค่อยๆไปนะพุ่งไปนิ้วมือไปเหนือศีรษะหายใจเข้าลึกๆนะคะหายใจออกให้ยาวๆค่อยๆไปนะคะหายใจเข้าลึกค่อยๆหมุนใบหน้า มองที่ใต้ท้องแขนของตัวเอง ค้างไว้นะคะค่อยๆค้างไว้นะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกให้ยาว ค่อยๆคลายนะคะค่อยๆค่อยๆดึงร่างกายขึ้นมาผ่อนคลายค่ะ โอเคกดหัวไหล่ให้ห่างจากใบหูนะคะจับบล็อกขึ้นมา จะจบแล้วจับบล็อกขึ้นมาตรงนี้ยังค้างอยู่นะคะกดส้นเท้าเฟลกปลายเท้าขึ้นมายืดอกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกให้ยาว ไปต่อนะคะหายใจ ถ้ารู้สึกตึงมากเราจะใช้บล็อกนะคะเราจะพับล็อกตรงสะโพกตรงนี้ไว้ให้ดีนะคะแล้วเราจะค่อยๆสไลด์บล็อกของเราไปด้านหน้าให้สุดล็อกสะโพกล็อกข้อเท้าดีๆนะไปให้สุดยืดตึงมากอยู่ตรงนี้นะคะตึงมากๆก็จะอยู่ตรงนี้แขมวท้องยืด โอเคกดหัวไหล่ให้ห่างจากใบหูตลอดนะ โอเคไม่ห่อไหล่นะไม่ต้องห่อถ้าห่อไหล่เงี้ยมันก็จะปวดเกร็งนะคะให้เรากดเขาลงไป และให้เราแขม่วท้องยืดอย่างนี้นะคะแล้วเราค่อยๆไต่ไปไต่ไปทีละ step นะคะทีละ step ยืดนะคะไม่ไหวอยู่ตรงนี้ค้างท่าเลย3ลมแล้วค่อยขึ้นนะคะบางคนไม่ใช้บล็อก วางบล็อกวางมือเป็น fingertip นะคะไต่ไป ไต่ไปยืดตรงนี้นะคะค่อยๆไต่ กดส้นเท้ากระดกขึ้นยืดอกอยู่ตรงนี้ได้ก็ค่อยๆกดอกลง แล้ววางมือลงยืดให้สุดนะคะหายใจเข้าให้ลึกยิ้มให้กับตัวเองไม่เครียดนะไม่ทำหน้าเครียดกดยืดอกค่อยๆทิ้งศีรษะลงเบาๆ กลับมาค่ะยืดอกขึ้นมือโยงเป็น fingertip เหมือนเดิมเกร็งหน้าท้องยืดขึ้นเดินกลับ อึบ อึบ อึบเดินกลับหายใจผ่อนคลายโอเคนะคะอีกนิดเดียวคลายท่านี้ก่อนบางคนต้องแบบ ตึงมากๆเลยนะคะดึงเขาเข้ามา นิดนึงค่ะตบขา นะคะ butterfly ค่ะจะจบ sequence แล้วค่ะง่ายๆนะคะเราจะยืด hamstring เส้นใต้ขาของเรา ยืดอกแขม่วท้องนะคะกดหัวไหล่ให้ห่างจากใบหูอ่ะโอเคหายใจเข้าลึกๆหายใจออกกางศอกให้กว้างนะคะยืดอกนะคะกดพับจากข้อพับสะโพกนะ กดหัวไหล่ให้ห่างจากใบหูนะแล้วค่อยๆยืดลำคอเก็บคางนะคะค่อยๆพับลำตัวลงช้าๆนะคะวางหน้าผากหรือศีรษะนะคะใครที่วางไม่ได้ก็อยู่ในแนวนี้หรือจะใช้กำปั้นนะคะใช้กำปั้นวางที่ศีรษะที่หน้าผากหรือจะใช้บล็อกวางนะคะตึงมากตึงสุดๆวางอย่างนี้ โอเคค่อยๆไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ก็วางอย่างนี้ นะคะหรือจะวางอย่างนี้ นะคะ หายใจ เกร็งหน้าท้องแล้วดึงร่างกายขึ้นมาแล้วค่อยๆผ่อนคลายปลายนิ้วมือนิ้วเท้าค่ะยืดอกผ่อนคลายปิดเปลือกตาลงแป๊บหนึ่งนะคะสักครู่หนึ่งหายใจเข้าให้ลึกๆหายใจออกให้ยาว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ผ่อนคลายดวงตาทั้งสองข้าง ผ่อนคลายใบหน้าของเราค่ะ ผ่อนคลายข้อพับ ข้อต่อทุกข้อของร่างกาย ผ่อนคลายความคิด ความเครียด ความกังวล อารมณ์ต่างๆ ผ่อนคลายออกไปให้หมด อยู่กับลมหายใจของตัวเอง ค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้นมาช้าๆค่ะ ยิ้มให้กับตัวเองนะคะ เติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองค่ะ โอเค สำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการยืดเหยียดร่างกายส่วนล่างนะคะ Hamstring นะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศ ทุกวัย ทุกช่วงอายุ ทุกรูปร่างนะคะ ทำได้นะคะ ทำได้ในขณะที่เราทำเราก็ต้องเรียนรู้ร่างกายของตัวเอง รู้ข้อจำกัดของร่างกายของตัวเอง ฟังเสียงร่างกายของเราให้เยอะๆ เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกปวดเกร็งขึ้นมาให้เราฟังและให้เราหยุดนะคะ แล้วใช้ลมหายใจผสานนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวผ่อนคลายตรงนั้น เราค่อยๆหยุดแล้วก็ค่อยๆไปต่อนะคะ แล้วค่อยผ่อนคลายร่างกายนะคะ ค่อยๆฝึกร่างกายเราต้องสะสม แล้วก็ถึงสะสมพลังนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆพัฒนาร่างกาย ร่างกายจะเป็นตัวบอกเราเองว่าเขาได้เปลี่ยนไปขนาดไหนนะคะ วันหนึ่งเราจะส่องกระจกแล้วจะเห็นตัวเองว่าฉันเปลี่ยนไปมากเลยหลังจากที่ฝึกโยคะแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการฝึกโยคะกับครูนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Namaste.